สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวา ปีสองห้าหกสามจ้ะ ไป จะพาพี่น้องไปตามเบิงชาวสวนปลูกข้าวโพดหวานม่วงแต้ม เพิ่นสูบน้ำใส่ข้าวโพด ดู สูบน้ำข้าวโพดแม่คำเบานะ จ้าบ้านวังขอนโยม อยู่ภูเขาเด้อค่ะบ้านเพิ่นอยู่ภูเขา ไปเบิ่งไปชมสวนข้าวโพดกัน ปลูกข้าวโพดหวาน โพดหวานพันธุ์ม่วงแต้ม มันไถ เอารถไถมาไถยกล่อง เป็นคูน้อยๆแบบเนี้ยจ้ะ กระปลูกข้าวโพด สูบน้ำรถ ใส่ระบบน้ำ สูบจากสระ สระโอ้โหสระจ้ะโอ้เห็นมองเห็นบ่คือมืดแท้ มันขี้จอกมันขี้จอกขึ้นเต็มผักตบชวานะจ้ะ บ้านนอกเขาเอื้นขี้จอก <laughs> ภาษาไทยเรียกผักตบชวาได้จ้ะเด้อ อันนี้แปลงนี้ยังบ่ปลูก ยังไม่ได้ปลูกนะคะ ปูนเจ้าของสวนเพิ่นอยู่นู่น ตั้งไกล เดี๋ยวเราไปแอบดู อัน ป่าข้าวโพดเพิ่นก่อน เพิ่นสูบน้ำเพิ่นใช้ระบบน้ำแบบใด น้ำเต็มสระโอ้น้ำเต็มสระอยู่ ไปสูบกับ ข้าวโพดนี่มาแล้วจ้า ข้าวโพดนี่ แปลงเป็นร่องแบบนี้ค่ะ ข้าวโพด เพิ่นว่าปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ปลูกไร สูบไล่น้ำไปเป็นร่องแบบนี้จ้ะ นี่มาแล้วคุณแม่เบามาแล้ว มาเบิง มาเบิงมาเบิงมาเบิงระบบน้ำสูบน้ำใส่หดข้าวโพด ข้าวโพดหวานนี่ใส่เครื่องเบนซิน น้ำมันคือหัวหลายแท้คุณแม่จ๋าน้ำคือหัวเครื่องหลายแท้ อันนี้แม่นหยังคะเนี่ยอันเฮ็ดหยังต่อเนี่ยใส่ปุ๋ย
จ้า
ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยยูเรียติ
จ้าปุ๋ยยูเรีย
สูตรใด
สูตร สิบห้าสิบห้า
สิบห้าสิบห้าข้าวโพดนี่คุณแม่ปลูกได้จากมือแล้วค่ะเนี่ย
ปลูกวันที่สิบสาม
ปลูกวันที่สิบสาม
ธันวา วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะ
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้ากี่วันแล้วสองอาทิตย์แล้วติ
นี่แหละ สองอาทิตย์นะ
โอ้ใส่ระบบน้ำแบบนี้สูบแล้วก็ปล่อยขึ้นไปพุ่น
จ้า
มันก็ไหลมาทางนี้ที่เขาสิตำมาทางนี้อืม
ปล่อยลงมา นี่
ใส่หลายบ่ปุ๋ยนี่
บอจ้าใส่น้อยเดี๋ยวมันต้นได้ต้นใหญ่ กันมันต้นใหญ่ก็ค่อยใส่หลาย
นิดหน่อย อันนี้
ต้นน้อยอยู่
ให้มันหลุดแบบนี้ติ
นี่มันหยดลง
ระบบน้ำสูบเครื่องที่เฮามันปรับแบบนี้ค่ะมันต่ำไปทางโน้นอือฮึฮึตกที่ตมสนอนางเอก
ขี้ตม
ไก่ไม่ลอยเคลียร์ติเอาไก่ไปต้มซะบ่ฮะกินเป็นอยู่เด้ต้มไก่อ่ะ <laughs> กินเป็นเด้ต้มไก่อ่ะ
ตอนปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะก็สิใส่
อ๋อเพิ่งจะใส่รอบแรกเนาะค่ะเนี่ยเนาะ
เออรอบแรก มันบ่ได้ห้องพื้นมันบ่มีปุ๋ยตอนนั้นน่ะมันเลยบ่ได้ห้องพื้น
อืม
เลยต้นบ่งาม
ก็บ่เป็นอย่างดอกมันเพิ่งจีนี่มันเพิ่งสิแตกมาได้แค่สี่ใบตอนนี้ข้าวโพดเฮานี่ต้องใส่อายุประมาณเท่าไหร่คะจังสิได้เก็บเกี่ยวได้ต้มได้กินเนี่ย
ต้นมันเลยบ่งาม จากมือสี่สิบ กว่ามือแต่ คือคือว่าเจ็ดสิบก็ลืมบ่ถึงบ่ถึง
หกสิบห้าวันไม่ใช่เหรอ
เออ หกสิบห้าวัน ห้าสิบหกสิบ สิบหกสิบวัน
เพิ่นว่าพันธุ์นี่พันธุ์ม่วงแต้มนี่มันสิแซ่บสิหวานเป็นพันธุ์ข้าวเหนียว
แต่ข้าวเหนียว อันข้าวเหนียว
จากมือค่ะคุณแม่จากมือจังค่อยหดน้ำทีนึงเนี่ย
ก็แล้วแต่จ้าแล้วแต่เมื่อใดมันแห้งไว้ก็ อาทิตย์กว่าสามมื้อ
<laughs> อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่า
เออก็ดีเนาะเฮาก็บ่ต้องได้หดทุกมื้อเนาะ
บ่แล้วหดทุกมื้อบ่ไหวเลยเปียงตัว อาทิตย์ลังนี่ก็อาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ก็อาทิตย์กว่า
อืม เขาเขาเป็นพืช ชายน้ำน้อย เนาะนี่เบิ่งกะ นี่เปิดน้ำมาพี่ ฟังทางนี้แล้วน้ำกับเพิ่นก็สิไหลไปพุ่นเลยเด้อค่ะ
พอสายขึ้นมาสูงมันก็สิไหลลงไปต่ำอาบลงไปทั้งต่ำตัว
ไหล เพราะว่าเขาปรับพื้นดินให้มันพื้นทางนี้มันสูงกว่าทางนู้นจ้ะ เขาก็ปรับไปนู่น
ไหลตามร่องลงไปคุณแหละ
ทางนู้น ไหลตามนู่นขึ้นไป
ไหลลงไป
เดี๋ยวจัดระบบเรียบร้อยนี่เราเขามาขุดสระข้างบนนี่อีกลูกหนึ่ง ที่นี่สูบจากสระนี่ไหลลงไปเลยไม่ต้องได้ สูบมาจากพุ่นมาแล้วเนาะ ได้จากร่องเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เพื่อนไหนจะปลูกอีก
สิบ
ปลูกใส่หัน
จ้ะ อ๋อเพิ่นต้องปลูกเป็นรุ่นๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามัน
ปลูกเป็นเรื่อยระยะ
ถ้าปลูกพร้อมกันหลายเวลาไอ้มันแก่ออกมาน่ะ มันจะหักขายบ่ทัน เพราะว่าเขาขายในตลาดชุมชนในตลาดในหมู่บ้านเฮาค่ะบ่ได้ไปทางไกล อืมเป็นปลูกเป็นรุ่นๆแค่นี้ก็ เยอะแล้วค่ะ สิบสามร่องแต่ว่ามันยาว
สามร่องแต่ร่องยาว
ร่องยาวนู่นไปถึงนู่น ร่องยาว ต่อระบบน้ำนี่ค่ะใช้ท่อ พี วี ซี มาต่อสวมกันพอเต็มร่องนี่แล้วเขาก็ต่อไปอีกร่องนู้น แช่เม็ดไว้แล้วหรือจะปลูกพวกนี้
พอได้แช่แล้วเอาเม็ดลงเลยค่ะ
อ๋อไม่ต้องแช่
พอ
ปลูกเม็ดสดไม่ต้องแช่
ไม่แช่แหละเอาขอตาดินซุ่ม
อืม ถ้าดินชุ่มๆเราก็ไม่ต้องแช่
ไก่มาลอยเคลียมาลอยเนี่ยต้น มันเบิด
อืม
เจ้าของก็ได้มาหัวต้นขาดโคเลโคเล
อ้าว ไก่นี่ซ้ำบักคันแท้ได้ไก่นี่ ไก่ผู้อื่นจ้ะบ่แม่นไก่สวนเฮาดอกไก่สวนคนอื่น
ของบ่มีไก่อ่ะมีแต่ไก่ผู้อื่นน่ะมากิน
สวนเฮายังบ่ทันได้เลี้ยงไก่จ้ะ ปลูกแต่ผัก
มันขาดหลายบ่หน่อยเด้อมันกัดขาดพุ่นน่ะ
อืม
ตอด
โอ้โหมัน
มันเคลียจนขาดจนนี้หมดเลย
กำลัง เนี่ย นะโอ
ต้นน้อยๆนึง
้นี่ศัตรูตัวร้าย มันกำลังอ่อนๆทำนี่แล้วมันก็กัดจิกเลย ขาดหวาน หวานหวานเนาะ หลุมนี้มีทั้งสามต้น มันโล
เบามูโลบ่หยุดขึ้น เอาให้ หลุมละต้น
หลุมละต้น
ฟองฟาดสามเลยสิ
เอออันนี้ปลูกสลับแถวกัน นี่นี่หนอนเริ่มมาแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาแล้วหนอนน่ะ ต้นน้อยๆซับนี่ก็มีหนอนมาแล้ว
นี่ ช่วงนี้แหละมันกำลังหวาน อืมค่อยจับเพีย
เอาหนอนบ่ได้ก็บ่ได้กินข้าวโพดเนี่ยยาก
ค่อยจับเพียจับหนอน
เฮ็ดยาก
เฮ็ดยาก อันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยยอดพันธุ์เนี่ย
และหนอนกินยอดมันเนี่ย
เฮ็ดกะเฮ็ดยากเด้อพี่น้องเด้อลงทุนสูงอยู่เด้อค่ะไปขายมัดละ
นั่นน่ะ ปาด
ยี่สิบบาทถุงละยี่สิบบาทก็อย่าต่อแล้วหลายเด้อ
หนอนมีตัวแล้วเด้นั่นนั่นนั่นนอนเนาะ นอนนอน ต้นน้อยๆซะนี่ก็มีศัตรูมาลงแล้ว
เจอ ต้นน้อยๆนี่ล่ะศัตรูมันหวานหอม ฝั่งโน้นเป็นวิวภูเขาจ้า ภูเขานะจ้า อืม ข้าวโพด เดี๋ยวอีกอันนี้ก็ประมาณ สัก อีกห้าสิบวันเนาะเดือนกว่าๆเนาะ ก็จะได้หักแล้ว พี่จ้าเครื่องสูบน้ำน้อย วนกลับมาที่เก่าแล้ว จ้า แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามตอนเขาใหญ่ก็นี่ก็เนาะ อันนี้ข้าวโพดรุ่นแรก ยังเล็กอยู่จ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ เกษตรบ้านๆบ่มีทฤษฎีอีหยังที่ตายโตดอกนะคะเนาะ เข้าไปปรับเปลี่ยน ใช้เอาตามสภาพภูมิอากาศของแต่ละสวนเองเนาะค่ะเนาะ จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย